Transition ของ world order ก่อนที่จะจัดระเบียบโลกใหม่ต้องซัดกันก่อนว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่งไอ้ Pre Something World เนี่ย มันกำลังกลายพันธุ์อยู่แต่มันกลายพันธุ์ไม่เสร็จสมบูรณ์ จีนบอกเขาเป็นผู้นำเบอร์หนึ่งของโลกในฝั่ง robotics และก็เป็นเบอร์หนึ่งของโลกในการ deploy เอา robot เนี่ยใส่เข้าไปใน production line แทนคนทำงานแล้ว
อืม
นะครับที่เขาบอกว่าจีนเนี่ยจะใส่สิ่งสิ่งที่เรียกว่า AI plus policy อีก อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าตกใจของจีน คือตอน มกราคม Winter Davos เนี่ยฟังดูเหมือนอเมริกาจะมี upper hand อเมริกาเป็น Central Innovation productivity per capita สูงที่สุดในโลก capital market ตลาดหลักทรัพย์เขาโอ้โหมี liquidity ที่แบบเยอะ เป็นแบบ best performing market unique market structure มาก
ตอนนั้นดูเหนือกว่าค่อนข้างจะชัดเจน
ใช่ครับแต่ปรากฏ
หกเดือนเองนะคะ
trade pattern ก็จะเปลี่ยน จากเมื่อก่อน made in China ทุกอย่างนะครับ ตอนนี้จีนเขา บอกว่าเขาพึ่งพา external consumption มากเกินไป เขาจะหันมามองข้างในละ internal consumption ที่เป็น domestic consumption ที่จีนเนี่ยจะเป็น the biggest producer ในอนาคต แล้วก็จะเป็น the biggest consumer ของโลกเขาบอก
เขาประกาศในเวทีนี้
ใช่ครับ แล้วเขาก็ predict ด้วยว่าที่ผ่านมาเนี่ยว่าโลกของเราเนี่ยปีนี้จะโต สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของโลกที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ผ่านมาโดยตลอด แต่ปรากฏว่าผ่านมา หก เดือน global growth เหลือแค่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ global trade ลดลงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ professor จาก Cornell ที่เขาไป ที่เขาเป็นคนตั้งชื่อ Solidity Trap เขาก็ไปนะครับเขาก็บอกว่าโอกาสที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยขึ้นไปถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว ใช่ไหมครับ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับสงครามโลกครั้งที่สาม Solidity Trap ก็คือ ในอดีตที่ผ่านมาใน สิบหก ครั้งของการเปลี่ยนถ่ายอำนาจเบอร์หนึ่งจะโดนเบอร์สองโค่น สิบเอ็ด ใน สิบหก ครั้งจะจบด้วย จบไม่สวยซัดกันก่อน ไม่ยอมยื่นมงกุฎให้แบบ peacefully
อืม
ใน ห้า ครั้งใน สิบหก ครั้งเท่านั้นแหละที่ยอมยื่นให้แบบโอเค ไม่ต้องมีเรื่อง แต่ สิบเอ็ด ใน สิบหก ครั้งเนี่ยยอมลงมาลงจากอำนาจโดยการมีเรื่องก่อน ก็ต้องซัดกันก่อนทีหนึ่ง ซึ่งเขาก็เลยบอกเนี่ยว่ามันคงไม่ใช่ peaceful transition ของ world order ก่อนที่จะจัดระเบียบโลกใหม่ต้องซัดกันก่อนว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่ง ทีนี้ไอ้ Pre Something World เนี่ย มันกำลังกลายพันธุ์อยู่แต่มันกลายพันธุ์ไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่สิ่งที่มันชัดมากขึ้นแล้วก็คืออันที่หนึ่ง โลกของเราไม่ใช่ unilateral system แล้วพี่ใหญ่คนเดียว เรามีการขึ้นมาของจีน the rise of China แล้วก็ที่โตเร็วมากคืออินเดีย ตอนนี้กลายเป็น three giants เป็น สาม คนละ เขากลายเป็น multi lateral system polarization ที่เกิดขึ้นมา ที่เป็นหัวโจก สาม คนในสมมติในห้องเรียนแล้วกัน แล้วเพื่อนๆที่อยู่ในห้องเรียนคนอื่นตัวเล็กตัวน้อยก็ต้องจับกลุ่มกัน เพราะไม่กล้าอยู่คนเดียวแล้ว เดี๋ยวหัวโจกใดหัวโจกหนึ่งก็จะไปหาว่าอยู่คนเดียวใช่ไหมอยู่ฝั่งอยู่พรรคไหน
ค่ะ
อยู่ทีมไหน ก็จะถูกบีบ คนตัวเล็กตัวน้อยในห้องเรียนก็ต้องจับกลุ่มกัน มันก็lead มาข้อที่ สอง เทรนด์ใหม่คือ region regionalization โลกของเราจะไม่ขับเคลื่อนด้วย global globalization free trade agreement ไม่ใช่ละ ดับเบิลยู ที โอ ไม่ใช่ละ กฎของ ดับเบิลยู ที โอ ก็ล้าหลัง กฎของ ไอ เอ็ม เอฟ ก็ล้าหลัง ไม่ใช่ one size fits all ที่จะ apply เหมือน หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด apply ทุกประเทศแบบที่เป็น standard ขนาดนั้น มันอัปเดตไม่ทัน framework ต่างๆ ของโลกที่มันเปลี่ยนไปเร็วมาก ตอนนี้โลกขับเคลื่อนด้วย region ต้องจำคำใหม่คำว่า regionalization อาเซียนก็จะมี DEFA DEFA Digital Economy Framework Agreement ที่อีกหน่อยจะมีสกุลเงินของตัวเอง ที่เป็น digital currency ที่ใช้ในอาเซียน มีฝั่งของ Middle East มีฝั่งของ BRICS Group มีฝั่งของ European Zone Integration จะแบ่งเป็นกลุ่มก้อนละเพื่อกันคนรังแก
ตามภูมิภาคเหรอคะ
ตามภูมิภาคต่างๆ ซื้อขายก็จะทำการค้าก็จะเปลี่ยนไป มันก็ลิงก์มาข้อที่ สาม นอกจากจับกลุ่มจับก้อน โลกขับเคลื่อนด้วย region แล้วเนี่ย regionalization เนี่ย trade pattern ก็จะเปลี่ยน จากเมื่อก่อน made in China ทุกอย่างนะครับ ตอนนี้จีนเขาบอกว่าเขาพึ่งพา external consumption มากเกินไป เขาจะหันมามองข้างในละ internal consumption ที่เป็น domestic consumption ที่จีนเนี่ยจะเป็น the biggest producer ในอนาคต แล้วก็จะเป็น the biggest consumer ของโลกเขาบอก
เขาประกาศในเวทีนี้
ใช่ครับ ว่าเป็นทั้ง biggest producer แต่เป็น high tech แล้วนะครับ จีนได้เปลี่ยนจาก imitator เขาบอก คนที่ copy กลายเป็น innovator imitator กลายเป็น innovator กลายเป็น global powerhouse ของฝั่งของการผลิตสินค้าใหม่ๆ advanced technology ใหม่ๆ แล้วก็เป็น consumer ที่ใหญ่ที่สุดของโลกนะครับซึ่งพอเขา look inwards เนี่ย คนที่เป็น Chinese middle class สี่ร้อย ล้านคนที่อีก สิบ ปีข้างหน้าจะโตเป็น แปดร้อย ล้านคนเนี่ยเขาเป็นคนที่เป็นคนรวยรุ่นใหม่ ที่เพิ่งรวยในยุคเขา เขาจะเป็นคนที่ไม่มองจำนวนเยอะๆ ราคาถูกแหละ แต่เขามองคุณภาพแหละ
ค่ะ
เขามอง story แล้วเขามอง branding แล้ว Manufacturing ต่างๆของจีนก็เริ่มที่จะต้องเปลี่ยน ให้มองจีนจะเป็น the next Japan ญี่ปุ่นที่แบบ crafted product สินค้ามีคุณภาพมี story ญี่ปุ่นที่เราเข้าใจกันเนี่ยนี่คือ the new China แต่เป็น massive Japan ที่ทั้ง scale จำนวนเยอะด้วยคุณภาพดีด้วย นี่คือจีนนะครับ แล้ว made in China ที่เราเข้าใจว่าของราคาถูก คุณภาพไม่ค่อยดี เน้นจำนวนเนี่ยก็จะเป็นอินเดียกับแอฟริกา made in India แทนที่เราเข้าใจที่เป็น the giant อันที่ สาม ที่โผล่ขึ้นมา จากประชากรที่แซงหน้าจีนไปแล้ว ของ the new something แบบ something world เนี่ยนะครับ ที่โลกมันกำลังจะ transition ไป supply chain ที่เคย centralize ก็เกิด reshoring นำโดยโดนัลด์ทรัมป์เลยครับ tariffs free trade agreement ดับเบิลยู ที โอ ใช่ไหมตรงกันข้าม ให้ให้คิดภาพง่ายๆว่าโลกของเรากำลัง
อืม
transition ไปใบใหม่เนี่ยกลายพันธุ์เนี่ย
ค่ะ
มันกลายพันธุ์ตรงกันข้ามกับตอนที่มันเด็ก ตอนที่เราเด็กเด็กทุกอย่างตรงกันข้ามกันหมด globalization regionalization free trade agreement tariffs นะครับกำแพงภาษีกำแพงเม็กซิโก
อืม เคยค้าขายกันได้เสรีมันจบแล้ว
จบแล้วเลือก selective partner ว่าอยากจะค้าขายกับใคร เชื่อใจใครไม่เชื่อใจใคร ไม่มีใครยืมจมูกใครหายใจอีกต่อไป เพราะการที่ยืมจมูกหายใจมันต้องเชื่อใจกัน แต่พอไม่เชื่อใจกัน ทุกคน panic ระแวงกันหมด reshoring ฉันต้องยืนได้ด้วยจมูกหายใจของตัวเองเนี่ยต้องหายใจตัวเอง ไม่ยืมจมูกใครหายใจ ทุกคนก็ต้องย้ายฐานผลิตมาที่ประเทศตัวเองทั้งหมด มันก็จะเกิดเงินเฟ้อฝั่ง supply side ที่ลองคิดดูสิครับว่ามันดันเกิด reshoring ทุกคนเมื่อก่อนมีแค่เซตเดียวของพนักงานผลิตผลิตสินค้าให้กับคนทั้งโลก
ค่ะ
มี economy of scale มี special specialized production line
อืม ค่ะ
ใช้คนแค่ชุดเดียว แต่พอทุกประเทศต้องทำเหมือนกันกับประเทศของตัวเอง มีทั้งหมด ร้อยเก้าสิบเจ็ด ประเทศ ร้อยเก้าสิบเจ็ด เซต มันต้องการคนอีกคูณอีก ร้อยเก้าสิบเจ็ด ทีม เมื่อก่อนใช้ทีมเดียว ต้องอีก
ค่ะ
ร้อยเก้าสิบเจ็ด ทีมในแต่ละประเทศของตัวเอง เพราะไม่มีใครอยากจะยืมจมูกใครหายใจ แต่เราดันเกิดในยุคที่ประชากรทั่วโลกแก่กันหมดแล้ว ไม่มี talent คนทำงานละ มันจะเกิด bidding war เหมือนกับที่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเอาเงินฟาด หนึ่งร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์เอ
อืม
ไอ researcher
ค่ะ
ข่าวอาจจะไฮไลท์แค่ technology sector แต่หลังจากนี้เราเห็นการฟาดหัวด้วยเงิน
อืม
ดึงแย่ง talent กันในทุก traditional sector ก็จะโดนหมด เพราะทุกคนต้อง
ค่ะ
reshoring
อืม
ต้องมี supply chain ที่ resilient
ค่ะ
resilient คือไม่ต้องมัน resilient คือมันมั่นคง โดยที่ไม่ยืมจมูกใครหายใจ แต่ more resilient more resilient supply chain เท่ากับ more expensive supply chain
อืมจะแพงขึ้น
เพราะแพงขึ้นเพราะว่าเงินเดือนพุ่งกระฉูดแน่นอนเพราะว่ามันแย่งคน
ค่ะ
คนแก่กันหมด แล้วก็ต้องมีคนประเภทเดียวกัน จากเมื่อก่อนใช้ทีมเดียวต้องใช้ร้อยเก้าสิบเจ็ด
อืม
ทีม
ค่ะ
ร้อยเก้าสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก
คือเมื่อก่อนที่เราเคยผลิตในที่ที่ต้นทุนแรงงานดีที่สุดแล้วก็มีความสามารถในการผลิตได้มากกระจายขายไปทั่วโลกตอนนี้ทุกคนต่างจะต้องผลิตเองในบ้านตัวเองแต่หมายถึงว่าก็ต้องลงทุนในแรงงานที่แพงขึ้นด้วยเหมือนกัน
ใช่ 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 เพราะมันต้องใช้จำนวนคนมากขึ้นถึง ร้อยเก้าสิบเจ็ด เท่า
ค่ะ
จากเมื่อก่อนใช้แค่ทีมเดียวต้อง ร้อยเก้าสิบเจ็ด ทีม แล้วก็ไม่รู้จะหาจากไหนเพราะคนก็แก่กันหมดแล้วทั้งโลกเขาก็พึ่งอินเดียเนี่ยแหละที่บอกเป็น the third giant เนี่ยแหละ
ค่ะ
ที่ประชากรแซงหน้าจีนไปแล้วแล้วก็หวังว่ามันจะ ประชากรของอินเดียที่ถูกพูดภาษาอังกฤษได้ ก็จะ counter balance เงินเฟ้อที่จะมาจาก wage เงินเดือนที่มันสูงขึ้นจากการ head hunt กัน แย่ง talent กัน กับอันที่สองคือเมื่อก่อนซื้อโหลครับผลิตก็ wholesale
ค่ะ
cost ของ material ต้นทุนต่างๆ วัตถุดิบก็ถูก แต่พอ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ประเทศผลิตเองคราวนี้
อืม
ต้นทุนวัตถุดิบพุ่งกระฉูด มันก็จะเกิดเงินเฟ้อฝั่งของ supply side ที่อาจจะเกิด stagflation ซึ่งมันแก้ได้ยากกว่า แต่ความความจริงมันจะเกิดเงินเฟ้อทั้งสองฝั่งเลย เพราะว่า Big Beautiful Bill ก็จะผ่านละ
ค่ะ
พอ debt อเมริกาเห็นไหมครับมันมันแทบจะเป็นเส้นตรงแล้วครับ
หนี้พุ่ง ค่ะ
ไม่ default ก็ต้อง print เงินเพิ่ม print เงินเพิ่มก็มาอีกแล้วเงินเฟ้อฝั่งของ supply demand side แปลว่ามันก็จะมีเงินเฟ้อทั้งฝั่ง supply demand side แล้วผู้นำก็หวังว่าเนี่ย อินเดียจะเป็นคนที่ counter balance อย่างน้อยทำให้เงินไม่เฟ้อเกินไป
อืม
ในฝั่งของ supply โดยการ export labor ไอ้ made in India เนี่ยโมเดลมันจะไม่เหมือน made in China ที่เป็น centralized supply chain
ค่ะ
จะเป็นการ export labor force ไปตาม fragmented supply chain
โอ้ ค่ะเป็นแรงงานอินเดียนี่แหละแต่ว่าไปทำตาม
จุดต่างๆใช่
โรงงานจุดต่างๆทั่วโลก
เพราะว่า supply chain มันจะกระจายตัว
ค่ะ
มากขึ้น บวกกับแรงกดดันในฝั่งของโลกร้อนด้วย เพราะถ้ามันเป็นก็เลย hoteling distance มันสำคัญ
ค่ะ
คือถ้า เราไปกระจุกตัว centralized supply chain อยู่ที่จีน logistics ต่างๆ มันทำลายโลกร้อนแน่นอน มันไม่ optimal
อืม
เพราะฉะนั้นการกระจายตัวของการส่งของ distribution center ต่างๆ มันต้อง near shore มากที่สุด
ค่ะ
มันก็จะมีหลากหลาย distribution center หลากหลาย supply chain มันจะแตกเป็นเศษส่วน และหนึ่งในข้อต่อก็ต้องมี Indian อยู่ใน Indian person เขาบอกว่าถึงขนาดที่ว่าในทุกอุตสาหกรรมหนึ่งในสามคนที่เรา interact ด้วยต้องเป็น Indian ที่เป็นโลกของเราไม่สามารถที่จะ transition ได้ถ้าไม่มี Indian เขาบอกในใน value chain
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น net zero ไม่ว่าจะเป็น fourth industrial revolution ต้องมี Indian อยู่ในนั้น ต้องมี Chinese อยู่ในนั้น ต้องมี ยู เอส อยู่ในนั้น
อื
อยู่ในโลกที่มัน
ม
supply chain มันไม่อันเดียวแล้วมันแตกเป็น
ค่ะ
ก้อนเล็กๆทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ นี่ก็คือ นิสัยที่สามที่เปลี่ยนไปของของโลก อันที่สี่คือ พฤติกรรมการบริโภคของคนก็เปลี่ยนไป เมื่อก่อน แปดสิบ ปี แปดสิบ แปดสิบเก้า ไม่มีสงครามมา แปดสิบ ปี เป็นโลกที่ทุกคนหลังจากจบสงครามดีใจมาทำการค้ากันดีกว่า มีแรงกำลังมีหนุ่มสาว แปดสิบ ปีที่แล้ว ตอนนี้ แปดสิบ ปีผ่านไปแก่กันหมดแล้วทั้งโลก consumption pattern มันก็จะเปลี่ยนจากเมื่อก่อนเป็น post warfare consumption ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็จะกลายเป็นแบบ aging economy consumption pattern มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ที่ โดยโดยเฉพาะฝั่งของยุโรปที่เขาบอกว่า เกือบจะกลายเป็น museum of the world แล้ว
อืม
นะครับ ถ้าเขาไม่รู้จะหา productivity growth จากไหน ถ้าไม่สามารถดึง talent จากนอกยุโรปเข้าไป มี succession planning ได้ แล้วก็ innovation ก็ผลักออกนอกยุโรปหมดเลย เพราะว่ากฎหมายที่มันเข้ม regulation เรื่องของ เอ ไอ เรื่องของ net zero carbon pricing carbon tax ที่มันเข้มจนบีบให้บริษัทที่มีนวัตกรรมออกนอกยุโรปทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ ที่มีคนแซวว่าคือไม่เน้น
นะครับ
innovation เน้น regulation
อ่าใช่ ทรัมป์ก็ล้อล้อยุโรปเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ pattern อีกอันหนึ่งของโลกใหม่ที่เปลี่ยนไป Pre Something World คือมันเป็นการมาของ Fourth Industrial Revolution มันดันมาประจวบเหมาะทุกอย่างในเวลาเดียวกันที่ intersection ของแยกไฟแดงนี้แบบปั้งกันหมดทุกทางครับ
อืม
อยู่ดีๆเทคโนโลยีก็ เอ ไอ ก็ breakthrough มา disruption blockchain นะ cryptocurrency big data ทรี ดี printing ไอ โอ ที devices Meta ไปซื้อบริษัทแว่นตามหาศาลนะครับโอ้ Google ไปซื้อบริษัทแว่นตามหาศาลกำลังจะเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตเป็น สาม dimension กันหมดแล้ว จาก สอง dimensional internet รถอีก ห้า ปีข้างหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์รถทั้งหมดจะขับเองแล้วบนท้องถนนอีลอน มัสก์บอก robotics ที่อีกหน่อยจะอีก ห้า ปีข้างหน้าจะผลิตได้เป็นพันล้านตัว productivity จะมหาศาล จีนบอกเขาเป็นผู้นำเบอร์หนึ่งของโลกในฝั่ง robotics และก็เป็นเบอร์หนึ่งของโลกในการ deploy เอา robot เนี่ยใส่เข้าไปใน production line แทนคนทำงานแล้ว
อืม
นะครับการมาของที่เขาบอกว่าจีนเนี่ยจะใส่สิ่งสิ่งเรียกว่า เอ ไอ plus policy อีก ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าตกใจของจีน คือตอนมกราคม Winter Davos เนี่ย ฟังดูเหมือนอเมริกาจะมี upper hand ในโลกที่มัน clash กัน ตอนนั้น decoupling จะเกิดแค่ฝั่งเทคโนโลยีก่อน Huawei Nvidia คุณอย่า spill over เทคโนโลยีกัน ที เอส เอ็ม ซี แย่งชิปอะไรกัน
ค่ะ
decouple แค่ฝั่งเทคโนโลยี แต่ traditional sector ยังเทรดกันอยู่
อืม
แล้วฟังดูใครมี upper hand ตั้งแต่มกราคมเนี่ยอเมริกาเหมือนมี upper hand เพราะอะไรเขาบอกอ๋อจีนมีปัญหาเรื่อง domestic consumption มีปัญหาเรื่อง housing bubble issue
อืม
real estate problem นะครับ
ค่ะ
consumption domestic ตกไป
อืม
ระยะสั้น อเมริกาเป็น central innovation productivity per capita สูงที่สุดในโลก capital market ตลาดหลักทรัพย์เขาโอ้โหมี liquidity ที่แบบเยอะเป็นแบบ best performing market unique market structure มาก
ตอนนั้นเหนือกว่าค่อนข้างจะชัดเจน
ใช่ครับแต่ปรากฏ
หกเดือนเองนะคะ
ใช่แต่ปรากฏหกเดือนผ่านไปเนี่ย แล้วเขาก็ predict ด้วยว่าที่ผ่านมาเนี่ย โลกของเราเนี่ยหมายถึงปีนี้เฉพาะปีนี้เขา predict ตั้งแต่มกราคมเนี่ยว่าโลกของเราเนี่ยปีนี้จะโต สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ global growth ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของโลกที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ผ่านมาโดยตลอด แต่ปรากฏว่าผ่านมา หก เดือน global growth เหลือแค่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์แม้แต่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ที่เรา predict ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเรายังไม่ meet เลยครับ
แล้วคือตอนนั้นที่ predict เนี่ยเป็นก่อนที่คุณทรัมป์จะประกาศสงครามการค้า
ใช่ก่อน tariffs อะไรอีกใช่ไหม
ค่ะ
พอยิ่งทะเลาะกันยิ่งไม่เชื่อใจกันอ๋อ global trade ลดลงมากที่สุดในประวัติศาสตร์
อืม
เป็นครั้งแรกที่แบบ global trade drop
ค่ะ
ซื้อขายกันน้อยลงนะครับ